สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถ SUV รุ่นเล็กจาก Toyota ที่เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยในปี 2025 กับเจ้า Toyota SUV Mini รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่ ได้อย่างลงตัวทั้งดีไซน์ภายในสมรรถนะเทคโนโลยี และราคาที่เข้าถึง ได้ง่ายเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Toyota SUV Mini 2025 มา พร้อมกับรูปลักษณ์ที่ทันสมัยโฉบเฉี่ยว และมีกลิ่นอายของความเป็นไฮบริด ระหว่าง SUV กับครอสโอเวอร์ขนาดกระทัดรัดด้านหน้าถูก ออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่ก็ยังแฝงด้วยความน่ารักในสไตล์มินิ SUV กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมดีไซน์ใหม่ พร้อมกับไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ที่มีเส้นสายคมชัดเสริม ด้วย Daytime Running Light ที่โอบล้อมบริเวณขอบไฟเพิ่มความหรูหรา และดูไฮเทคมากขึ้นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วลายใหม่ เพิ่มมิติให้ตัวรถดูสปอร์ตขึ้น แต่ยังคงให้ความรู้สึกคล่องตัวเมื่อขับในเมืองด้านหลังของรถก็ไม่น้อยหน้าครับไฟท้ายแบบเลดเส้นยาวลากเชื่อมทั้งสองฝั่ง สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างชัดเจน ในเรื่องของเครื่องยนต์ Toyota SUV Mini 2025 มา พร้อมกับทางเลือกที่น่าสนใจทั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร และรุ่นไฮบริดใหม่ล่าสุดที่ถูกปรับจูนมาให้ประหยัดยิ่งกว่าเดิม โดยในรุ่นไฮบริดจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเจเนเรชันใหม่ ที่ให้กำลังรวมประมาณ 116 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ ECVT ขับเคลื่อนลื่นไหลตอบสนองทันใจเหมาะสำหรับการขับทั้งในเมือง และนอกเมืองจุดเด่นคือความเงียบของเครื่องยนต์การประหยัดน้ำมันที่ทำได้ถึง 25-27 กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน SUV ขนาดเล็กที่ประหยัดที่สุดในตลาดตอนนี้ เมื่อเปิดประตูเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความเรียบหรูทันสมัย และกว้างเกินคาดสำหรับรถไซส์นี้คอนโซลหน้าออกแบบ ให้ดูสะอาดตาวัสดุใช้โทนสีทูโทน ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นเบาะนั่งหุ้ม ด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับขี่ และผู้โดยสารระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพิ่มความสะดวกสบายในทุกตำแหน่งที่นั่ง ระบบความบันเทิงและเทคโนโลยีก็จัดเต็มไม่แพ้รุ่นใหญ่ เลยครับหน้าจอกลางแบบสัมผัส ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่อได้รวดเร็วทันใจ พร้อมระบบเสียงจาก JBL ที่ให้มิติเสียงคมชัด รอบทิศทาง และที่สำคัญพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยมากเกินไปเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่อีกขั้นพูดถึงความปลอดภัย Toyota ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ SUV Mini 2025 คันนี้มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ที่รวมเอาฟีเจอร์สำคัญต่างๆ มาไว้เพียบไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชน พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนรถออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัยระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบแปรอัตราอัตโนมัติระบบอ่านป้ายจราจร และระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนเรียกได้ว่าเทียบชั้นกับ SUV รุ่นใหญ่ ๆ ได้เลย ในด้านของราคาก็ถือว่าเอื้อมถึงได้ง่ายครับ Toyota SUV Mini 2025 มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อย โดยรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 689,000 บาท รุ่นกลางอยู่ที่ 749,000 บาท และรุ่นท็อปแบบไฮบริดอยู่ที่ประมาณ 829,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ ถ้าเราจะพูดถึงการเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Honda WR-V Nissan Magnite หรือแม้แต่ Suzuki Grand Vitara แล้ว แล้วก็ Toyota SUV Mini ก็ยังมีจุดแข็งที่ชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องของความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Toyota การบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ และคุณภาพของเทคโนโลยีไฮบริดที่พิสูจน์แล้วว่าทนทานและประหยัดจริงใช้งานในระยะยาวได้แบบสบายใจอีกทั้งความประณีตของงานประกอบและการออกแบบ ภายในที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าในรถไซส์เดียวกัน Toyota SUV Mini ยังมาพร้อมกับระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบกล้องรอบคันแบบ 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคันที่ทำให้การจอดในพื้นที่แคบๆง่ายขึ้นเยอะ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่การหาที่จอดรถกลายเป็นเรื่องท้าทายทุกวัน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหารถ SUV ขนาดเล็กที่ขับง่ายใช้ในชีวิตประจำวันได้สะดวกประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีครบ ฟีเจอร์แน่นขับสนุก และยังดูดีมีสไตล์ทั้งภายนอกภายใน Toyota SUV Mini 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดคู่รักหรือครอบครัวเล็กๆ ก็สามารถใช้คันนี้เป็นรถคันหลักในบ้านได้สบาย มาก สรุปสั้นๆ ครับ Toyota SUV Mini 2025 คือการผสมผสานระหว่างความกระทัดรัด ความประหยัดความปลอดภัย และเทคโนโลยีขั้นสูงเอาไว้ในแพ็กเกจที่เหมาะสมกับชีวิตคนเมืองยุคใหม่ และที่สำคัญคือเป็นรถที่คุ้มค่า ตั้งแต่วันแรกที่ถอยออกมาจากโชว์รูมถ้าคุณสนใจและอยากลองสัมผัสตัวจริง ก็สามารถแวะไปที่โชว์รูมโตโยต้าใกล้บ้าน เพื่อทดลองขับได้เลยนะครับ และถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆ ที่เราจะมารีวิวกันต่อในอนาคตแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ